Bigone Bigone สวัสดีครับ โอ้ ลูกพี่ไงจ้ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนเนาะจ้า อันนี้เป็นหน้าบ้านนะ อันนี้เป็นหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ติดแผงโซลาร์เซลล์สิบแผงก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้วันนี้แฟนทำความสะอาดรถของลูกสาวจ้า คือเราได้ซื้อรถคันใหม่แล้ว อันนี้เป็นคันเก่านะจ๊ะเนาะ ก็เลยว่าจะเอาไปจ้างบริษัทเขาทุบมานะ สิเอาไปให้บริษัทเขา เขาเรียกว่าอย่างกำจัดนะนะพี่พี่น้อง คือเราไม่ใช้แล้วรถคันนี้ เราก็คือจะเอาไปให้บริษัทเขากำจัดทิ้ง โดยที่เราก็คงจะได้จ่ายค่ากำจัดรถนะนะค่าเพิ่นทำร้ายนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะจ้า เป็นรถที่เก่าแล้ว ลูกสาวกับเพิ่นก็พอซื้อคันใหม่ให้แล้วนะพี่น้องซื้อเมื่อวานนี่แหละก็เอามาเรียบร้อยแล้วจ้า ทีนี้บริษัทที่เขาทำอันทุบรถนั่นมันหลายโพดเพิ่นว่าเขาเฮ็ดบ่ทันเขาว่าสิเนาะจ้ะ ก็เลยแฟนก็เลยมาทำความสะอาดแล้วจะเอาไปขึ้นไปไว้ตรง ตรงบ้านพ่อแม่แฟนเนาะที่มีโรงรถอยู่อีกโรงหนึ่งที่ว่างอยู่ ก็เลยเสียไปเก็บไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เอาไปเก็บไว้ก่อนพอเพิ่นมีที่ว่าง บริษัทเพิ่นนี่แล้วก็สิได้ขับลงมาให้เขาจัดการนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดนี่ทำเออสิกำจัดนี่เฮาสิทุบสิหยังเฮาก็ได้จ้างเขาอยู่แล้วนะพ่อใหญ่ก็เลย มันยังบ่ได้เฮ็ดนะนะ <laughs> มันยังบ่ได้เอาไปตอนนี้เราก็เลยทำความสะอาดนะจักหน่อย <laughs> เพื่อขึ้นไปเพื่ออยากใส่แล้วว่าส่วนลูกสาวก็ได้รถคันใหม่มาแล้ว เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะไปเอามาเมื่อวานนี่ อันนี้เป็นสภาพรถจ้า อันนี้เป็นรถที่ไม่ได้ใช้แล้วจ้ะพี่น้องปื้ยพ่อใหญ่ทำความสะอาดจ้ะ ถ้าว่าเป็นบ้านเฮาก็ยังใส่ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นกระมือแรกแล้วจ้ะแต่ว่ามันโดนแล้วตั้งแต่อันรถเอ่อพ่อแม่พ่อใหญ่มากจ้ะบัดนี้พ่อพ่อแม่เพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นก็มาให้หลานแนวนี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ลูกสาวเพิ่นบ่ใส่แล้วเพิ่นพ่อเพิ่นซื้อให้ใหม่แล้วเมื่อวานนี้พากันไปเอารถแล้ว ก็เลยคันนี้ก็เลยว่าจะรอให้เขากำจัดเนาะจ้า ค่อยเว้าถูกบ่นี่ <laughs> ให้เขาทุบนะพี่น้องเอาเว้าตรงๆเลย อืมไปจ้างบริษัทเขาทุบนั่น อืม เพราะว่า เออ มันไม่ได้ขาย
น่าจะขายจ้ะ
ถ้าสิขายมันก็ขายบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นชื่อของพ่อแฟนอยู่ เป็นชื่อของพ่อแฟนอยู่ บัดนี้ ก็เลยตัดสินใจเอาไม่แล้วก็คันนี้แต่แม่นว่าบริษัทเพิ่น คือตอนนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์เนาะบัดนี้ พนักงานเขาก็แบบว่า พนักงานไม่เยอะเขา เขาให้หยุดอยู่บ้านบ้างอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลย มันก็เลยบ่มีคนเฮ็ดงานหลายนะจ๊ะก็เลยต้องรอ พ่อใหญ่บ่มีเวลาก็เลยทำความสะอาดจ้ะ <laughs> ขนาดสิล้อทุบนี่ยังสิทำความสะอาดอยู่เนาะพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> อันนี้เป็นงานวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นงานวันนี้แล้วก็ ไม่มีแดดจ้า ก็เลยไม่มีแดดไม่มีฝน พ่อใหญ่ก็เลย หาแนวเฮ็ดจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าเฮือนก่อนจ้า Bigone บ๊ายบาย บ๊ายบาย